จะเป็นยังไงเมื่อพ่อกานต์ชัยถามพ่อวีระพงษ์แบบตรงๆ รู้สึกยังไงกับน้องอุ๋งอิ๋ง ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้พี่น้องบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะเอาบทสัมภาษณ์ของทางพ่อวีระพงษ์วงศิลป์เนาะพี่น้องศิลปินภูไทย ที่พ่อกานต์ชัยสัมภาษณ์และถามความรู้สึกพ่อวีแบบตรงๆว่ารู้สึกยังไงกับอีหล่าน้อยเฮากับน้องอุ๋งอิ๋งพ่อวีจะตอบคำถามนี้ว่าจังใด อยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
พ่อได้ปะนี่
ครับ
รู้สึกยังไงกับอุ๋งอิ๋ง กับอุ๋งอิ๋งเอา
รู้สึกยังไงกับอุ๋งอิ๋งแต่ก่อนๆเราก็เป็นคิดว่าธรรมดา
รู้สึกว่าเป็นยังไง อืม
ธรรมดาเขาก็เป็นนักร้องธรรมดาทั่วไปแต่พอเราได้ไปสัมผัสไปเห็นตัวจริงเสียงจริง
อืม
แล้วเขาก็เป็นคน กับอยู่ โทรศัพท์
อ่า
เขาก็เป็นคนใหม่ๆ
อ่า
เป็นคนใหม่ๆป้องแนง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 แต่ป้องแนงมาก
อ่า อ่า
พอไปเห็นตัวจริงปุ๊บก็เป็นเหมือนกันกับอยู่ตรงนั้น
อ่า
แต่เขาเดินมาไหว้
อืม
เดินมาปุ๊บเขาก็สมานางว่าดีครับพ่อ
อืม
ก็เลยเอาอีนั่นนี่มันระยะดีแต่ว่าครับว่าเนาะภาษาผู้เฒ่าเนาะเขาเห็นเด็กน้อยมีสัมมาคารวะ
เออ
โอ้มารยาทดีเนาะโอ้งามแต่อีนั่งอยู่ว่าแต่ว่าเขาก็บ่ได้สังเกตเบิ่งว่า เนาะ
อืม
สาธุว่า
อืม
บ่ฮู้ว่ามือน้องเป็นแบบ
อืมอืมอืมเป็นจังซี่
อัน เป็นจังซี่ บ่ครบพอไปเห็นปุ๊บตอนนั่งวัดดีตอนเห็นตัวจริงเด้ก็เลยเห็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าใจเราสลายลงว่าอุ๊ย บุญวาสนานั่งก็หลายแท้
อืม
ป้าดนั่งเป็นนักร้องดัง
อืม
แล้วคนก็ยอมรับนางแบบนี้อย่างสินะ
อ่า อ่า
บางคนก็สิว่าติเตียนเนี่ยเนาะว่าคนไม่สมบูรณ์ก็สิต่างๆนะทุกคนสิเอาหลังมาว่าบักลาว่าบอฟ้อนบ่ได้ก็มาเป็นหมอลำอย่างก็สิว่าอีหลานี่มาเนี่ยหนึ่งจากหันมาแล้วเพิ่นอ่อนน้อมถ่อมตนเฮาก็เห็นแล้วมันไปขึ้นเครื่องพอกัน
ต่อ
ไปขึ้นเครื่องพอกันก็คือเก่าเอานางอันนี้ก็จังนิสัยดีแท้ก็เลยโอ้
ความรู้สึกกลายเป็นแบบว่า ลิตนไปเลยแบบสงสารไปเลยนะเออ
เลือตูน เป็นตะเพง ฮักเอิ้นว่าฮักซะเขามีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ มันอันหลักๆคือ อัน ข่าวอหย่างต่างๆระหว่างเพิ่นกับ ผู้ปั้นผู้แต่ง
อ่า ครับ
มันบ่มีอีหยังเกิดขึ้น
บ่มีหยังเกิดขึ้น
แล้วก็ด้วยดีเสมอมาจากมื้อแรกจนถึงมื้อนี้แล้วคุณงามความดีที่นางเฮ็ดไว้
อืม
แล้วก็มาต่อยอดโดยที่เขาเห็นมื้อนั้นแล้วก็มามื้อล่าสุด มื้อเลี้ยง
อืม
อันนี้ล่ะโต๊ะจีนเนี่ย
แล้วเชื่อในแบบว่า เออนู่นนี่นั่นไหมเชื่อไหม
สิ่งที่แนวบ่เห็น
สิ่ง
ก็เชื่อ
เชื่อไหม
เชื่อ
พ่อถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าผมเดินขึ้นมาผมขนลุก
ครับ คนชิงลูก
ขนลุกวูบเลยเหมือนกับมีอะไรมาสัมผัส
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยพ่อเดินเข้ามาเมื่อกี้พอถามนุ้ยดิวูบขึ้นเลยไหม
ครับ
ขนหัวลุกเลยไหมเหมือนอะไรมีอะไรมาสัมผัส
ก็ครั้งสุดท้ายเพิ่นก็นั่งเนาะเพิ่นจะไม่ให้พอผู้เขียนเพิ่นก็มานั่งวันนี้ ไม่ให้พอผู้เขียนโอ้ยเนาะลุกขึ้นมานั่งพี่ลุกขึ้นมานั่งพี่
นั่งลงข้างล่างเลย
นางก็บ่นั่งโต๊ะนางก็นั่งอยู่นั่นล่ะเขาดึงขึ้นมานั่งเก้าอี้ก็เลยว่านั่งเอ้า
เนี่ย นั่งที่เป็นอิสระ อืม
นางอันนี้เปลี่ยนจังซี่ตัวนี่ก็เลยว่า เราก็ได้เม็ดเพชรเม็ดงามล่ะคันได้จังซี่มาก็เป็นต้นแบบก็สิเป็นจังซี่มามันก็สิเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับอย่างเช่นศิลปินพ่อวีนี่ดีบ่ก็ดี แต่ว่าเขาบ่ทันได้ดังส่ำนาง
บุญบ่หลาย
บ่ทันได้ บ่ทันได้ดังส่ำนางอุ๋งอิ๋ง
ซ้ำนั่งอืม
บุญวาสนาวัฒนนั่นแต่ว่าเขาดีบ่เขาก็ดีคือกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดดังล่ะ
อืม
ถ้าคุณดังเหมือนอุ๋งอิ๋งล่ะคุณจะเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋งไหม
คุณจะแบบนี้ไหม
แมนเขาต้องหาคำตอบจุดนี้
ใช่
แต่ว่าคนที่จะเป็นแบบนั้นคือผู้นั่งยุ่งข้างนี่อันนี้การันตีได้ว่าต้องเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋งแน่นอนเนี่ยคนเนี่ย
อ่า ครับ
ฮอดดีทวีศักดิ์เนี่ย
สำหรับผมเนาะ
สัมผัสได้
สำหรับผมเนาะ ที่อุ๋งอิงเขามาโดมมือแรกแต่ว่าวันไปออดิชั่นน่ะ รู้อยู่ว่ามีเด็กน้อยมาออดิชั่นอยู่ศรีสะเกษได้ยินเสียงแสงตะเวนจ้า มันแทรกเข้าไปในหูผมแลนขึ้นไปเบิ่งเบ้าเอกเอก
นี่พี่ห้อยกัน
เสียง เสียงผู้ใดวะคือดีแท้ก็เลยออกไปส่องอุ้ย เด็กหน่อยตัวนี้คือตัวหน่อยคือเสียงดีแท้ หลังจากนั้นก็ลงมา จนได้ขึ้นไปเบิ่งปกตินี่จะไม่ขึ้นไปดูเลยใครที่มาออดิชั่นจะไม่ขึ้นไปดูแต่อีนั่งหน่อยๆนี่แสงตะเวนจ้าเสียงแทรกเข้าไปในหูแหมเสียงมันสากเข้าไปในหูก็เลยเบ้าเอกเบ้าเอกไปเบิ่งผู้งามบ่ก็เลยฟังเลย
อืมอืม
ก็เลยซองเอ้า เด็กหน่อยมันจะใส่สู้คือเสียงดีแท้หลังจากนั้นก็ลงไปแต่งหน้าต่อก็ไม่มีอะไร
อ่า ตอนนั้นยังรับอยู่มันต่อ
ผมลำ หลังจากนั้นตื่นมายามเช้าเห็นแต่บอสโจโพสคนดูหลักล้าน
อืม
ไม่ถึงข้ามคืนเอ้า ก็เลยแล้วไป บัดนี้ไป บอสโจเอิญเข้ามาโดม พอเอิญเข้ามาโดม นั่งไปตาลิโตนลิตนเลยดำดำ
อืม
ตาเสาๆแล้วก็
อืมอืม
มือนี่สิพัน กระดาษทิชชู่แต่ว่า
เป็นอย่างต้องพัน
ตอนนั้นยังไม่รู้
บ่นางเป็นอย่างคือพันเดี๋ยวถามนางบ่
ไม่ถามเพราะว่าเราไม่รู้ก็คือแบบว่าเอาไว้ซับเหงื่อซับอะไรนี่แหละ
ไม่ตอนนี้เดี๋ยวเคยถามย้อนหลังไปว่าอีหลาเป็นอย่างคือพันอยากอายบ่ลูกเรื่อง
นั่งนั่งอยากอายนั่งบ่มั่นใจ
โอ้บ่มั่นใจอย่างคนทำนี้โอ้ยกับบ่ตก
อันนี้ถามแล้ว แน่ ก็เลยพอเข้ามา ก็เลยเรียกมาไลฟ์สดเรียกมาไลฟ์สดด้วยกัน แกเห็นมันนั่งเนาะแต่ตาลิตนผมเห็น พ่อเอิญเข้ามา เห็นมือนางมาเนี่ย
เออ
ป๊าดผมเห็นลิตนคักคิดในใจว่าเอ้าพ่อ FC จับมือนางสิเฮ็ดจังได
นั่นล่ะ อืม นั่นแล้ว
คิดเด้นางสิอันอุ้ยน่าสงสารก็เลยเรียกมาไลฟ์สดทุกวัน แสนแตก
คือเขาเป็นศิลปินก่อนเนาะแล้วความคำเป็นศิลปินมันบ่เวลาเป็นศิลปินมันต้องไปจับมือมันต้องสัมผัสกับแฟนเพลง
แม่น เรา ใช่ใช่เรา ใช่ให้โอ้จำมือพอเห็นมือนางแบบนี้เฮ้ย
แล้ว
แฮงลิตนเข้าไปอีกมัน
แฟนคลับเขาสิอันเว่าเอ็นดูคือเขาบ่
ใช่ใช่
เขาสิรังเกียจนางบ่หรือว่านางสิอยากกล้าบ่นางสิบ่อายติ
นาง นางก็พยายามใส่ทิชชู่แล้วก็ใส่ถุงมือนึกว่าดอกฟ้าเพชรภูพาน
เฮ็ดบาปลูกข่อยเนาะสู
เออ ดอกฟ้าเพชรภูพานใส่ถุงมือได้ ใส่ถุงมือหลังจากนั้นพ่อโจมาเปิดเผยนางก็แฮ่งมั่นใจ
เปิดเผย อืม
ตอนแรกรุ่นนางจะร้องไห้ทุกวันเลย
โอ
คอยนี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังตลอด
้
อย่าให้เด้อลูกอย่าให้เด้อลูกอย่าให้เด้อลูกตลอดวันไหนที่นางร้องเพลงจบนี่คือโอ้ยโล่งเพราะว่านางจะร้องไห้ทุกวันเลย
อืม
นางร้องจักเป็นหยังนางสิไห้ตลอด พอเห็นคนหลายๆนางสิไห้โลด
ภูมิใจแล้วก็ดีใจไง ว่าเจ้าของก็ได้มาจับไหมเจ้าของก็ได้มาฮอดดี
นาง เออ ล่ะก็ พ่อเชื่อไหมว่านางคุยกับผมสองคน <coughs> พ่อสิว่าหนูเป็นบ้าบ่ อีหยังว่าซั่น อันหม้องที่ไปมานะ มีแต่รับมีแต่แบบว่าหล้าเคยไปมาหมดนี่แหละว่าซั่น
อืม
เอ้า
เฮ้ย
อันนั่งในคลิปก็มีนะผมก็ถ่ายคลิปเขาสิว่านางเป็นบ้าบ่ฮึเพิ่นว่าเอ้าบ่เป็นบ้าแล้วลูกว่านั่งที่นางไปมาน่ะนางเคยไปมาหมดแล้วพะนะ ข้อยขนลุกเด้เอาจริงๆในคลิปเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
จะเห็นเลยในคลิปเขาคันเว้าไปหลายเขาสิว่านางเป็นบ้าว่าซั่นเออบ่เป็นบ้าดอกลูก นางอาจสิจำได้คลับคล้ายคลับคลาหรืออะไรไม่รู้อันนี้คือความจริงนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง อุ๋งอิ๋ง บ่ถือเงิน
บ่ถือเงิน ไม่ถือเงินเลย
ไม่ถือเงิน
ไม่มีบัญชีส่วนตัวไม่มีเงิน
ในกระเป๋านะไพ่ซื้อบ่มีเงินจักบาทมีแต่บัตรประชาชนไม่ถือเงิน
โทรศัพท์
คือคนสมัยเก่านี่นะ
โทรศัพท์ก็ถือเป็นบาง
ยามอยากได้ของอันนี้
ย่างใดๆของเอาน้ำแม่ขอแม่
เทื่อขอแม่
พอ
เราบ่มีอีหลีฮอดดิเราบ่มี
ขอ 20บาทขอ100 นางไม่ใช่ไม่มีไม่ถือเงินเลย
ถือเรา
นาง
ได้มายัดใส่กระตา
ถือ
เคย
หน่อย
เฮ็ดคือพระผู้ใหญ่คือจังคนมัน
ถาม เคยถาม
บ่บ่ายบ่สู
ลูกคือบ่ถือเงิน ถือบ่ได้ฮ้อน
เคยถาม
มันฮ้อนน่ะนางว่ามันฮ้อนถือบ่ได้นางถือเงินบ่ได้มันร้อนว่าซั่น เจ้าเงินบ่สั่น
อืม
ได้มาไล่ จักเท่าใดแสนก็คือเก่า
ความรู้สึกก็คือเขา
คือเก่าคือแบบว่า
ไปหยอกหมู่เล่นนำหมู่
ได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้จังซี่ ให้แม่ แลกมาสิ ได้เป็นล้านก็คือเก่าก็แบบเอาไปเจ้าก็แล้วแต่เขาบ่สนใจหยัง มาใหม่ๆเขาเดแบ่งพันให้บ่เอาไปเอาลูกโป่ง เอาลูกโป่งเอาลูกโป่ง
เออระวังลูกโป่ง
เออ
เรื่อง
จำได้ไหมที่เขาให้เงินเยอะๆนางไม่เอานางแลนไปหาลูกโป่ง
ไปเอาลูกโป่ง
เด็กหน่อยเออ
ที่ในไฟว่าดี
ตุ๊กตา
เอาเด็กหน่อย
แดดลูกโป่งอยู่เนาะ
ระวังเงินพันกับลูกโป่งไปเอาลูกโป่งเลยที
ไม่เอาไม่เอานางเอาลูกโป่งเมื่อล้างมือ
ตุ๊กตาสนุกวันเนี่ยกับตุ๊กตา
ล้างมือล้างมือนางว่าอู้มื้อนี้ได้ลูกโป่ง บ่ได้ลูกโป่งเลยแต่ว่าเงินเต็มตะกร้า
เออ
นางก็บ่สนใจนางก็
กับตุ๊กตาหน่อย
บ่สนใจ มีเงินบ่บ่ล่ะบ่มีเงินมีแต่ว่าบ่มีเงินเดะนางบอกบ่มีเงินบ่มีเงินอย่างเดียวเงิดบ่เจ้าว่า
อืม
ถ้าเป็นหมู่เราเจ้าข้อยโอ๊ยเนาะเอ๊ยกระเป๋าแบรนด์นอกแบรนด์เนมแม่ซื้อรถเก๋งให้หนูหน่อยจักคัน
เนาะ เอ้ย พูดแล้ว
เอ้ยเสียใจ
เปลี่ยนเรื่อยๆรถ
ลูกสาวข้อยบ่คือหมู่เดะ
คันป่านนี่
ก็จังว่าได้เนาะ
เป็นจั่งบุญจั่งว่าได้ไปอยู่ใกล้เขา
ตอนนี้มาไล่เปิดวงมาได้เท่าไหร่ก่อน
900,000กว่า
ว้าวสิล้านแล้ว
900,000
อ่อนซ่อน
จะ920,000แล้ว
ไล่กี่วันนะพ่อเนี่ย
23วัน
23 วัน
ไลฟ์แค่23วันก็เลขยังก็ให้ถูกดู๋แท
อัน 31นี่งวดว่างหันแหม
้ 31เอยอิหยังเอย
อ่าใช้เสื้
แม่น
บอกเลยบอก
อเตะบอลซื่อๆน่ะก็ออกเลย
แต่เสือเทบอลพอ
นางสิบอกจั่งซั้น FC ก็ถูกนำจั่งซั้น
อยู่บนรถไงบอกพี่
อยู่บนรถตู้บอกพ่อว่าไงนะ 113มันบอกหรอก
ปอมแปม บอกพ่อ
เออ
อันมาไล่หยังโอ้ยมาไล่มันเกิดแล้วล่ะเกิดสองเที่ยตีบัดนี้เพิ่นเลยว่าถ้าเกิดวันที่เท่าใด13เอ้า
เออ
อืม
มันบ่ออกดอก13มันสิออก31นะ
เอา
อานั่นก็บอกคนก็ถูกว่าซั้น
ออก 31 เงินเบิดรถก็ยังว่า
กระซิบใส่หูพอ
ปิดปากผมบ่ให้เว้า
บ่ให้พ่อเว้ากระซิบหูพ่อได้นี่บอกพ่อ
มะ อืม ปิดเอามือน้อยๆมาปิดบ่อย่าให้เว้าว่าเลขสิออก31
แย่กับพี่แองจี้ก็ได้ยินบัดนี้ เออ
เรียกกันได้ยินเหรอ
เอื้อยกับป๋อมแป๋มเพิ่นได้ยิน